สวัสดีค่ะทุกคนเซียงเจียยู่อีเสน่ห์หัวใจ พูดถูกปะ ก็ สุขสันต์วัน Chinese New Year กันด้วยนะคะ ปีใหม่จีนเนาะ อืม วันนี้เราจะมาทำแรนดอมเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครที่อยากดูดวงอยากปรึกษา อ่าโปรวาเลนไทน์นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าไม่เคยลดขนาดนี้นี่คือครั้งแรกนะคะ แล้ว ปกติแล้วอะเราอาจจะมีโปรแบบ สองแถมหนึ่ง สามแถมหนึ่ง อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือ ลดตั้งแต่ โปรแรกเลยนะคะ ราคาของอาจารย์จะปรับขึ้นหลังจากโปรวาเลนไทน์หมดนะคะ ดังนั้น ใครที่ อยากเอ่อปรึกษาอยากดูดวง ก่อนนะคะ ราคาจะปรับขึ้น รีบๆเลยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ส่งท้ายการปรับราคานะคะ เพราะว่าของอาจารย์มีแต่ค่าตัวขึ้นทุกปีเนาะ ใครที่สนใจแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด barbiechisa บาร์บี้ปักหมุดไว้ ใครที่แอดไลน์ใหม่นะคะ เอ่อ ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่รัก ก็ ส่วน เอ่อ product ใหม่นะคะสำหรับเดือนนี้จะเป็นน้ำหอม น้ำหอม น้ำหอมเสน่ห์ น้ำหอมตัวใหม่ของบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ส่งรูปให้ดูแป๊บหนึ่ง มา น้ำหอมตัวนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะ เป็นน้ำหอมใหม่นะคะของบาร์บี้ สินค้า product ใหม่ ไม่ใช่น้ำมันเสน่ห์นะ เป็นน้ำหอม นี่ ตัวนี้นะคะ กำลังจะเข้าใหม่นะ ใครที่สนใจจองนะคะ จองได้เลย ช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ เสริมออร่าให้กับตัวเรานะคะ เมตตามหานิยม ฉีดก่อนไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉีดไปเที่ยว เสน่ห์แรงเวอร์ จริงๆ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ เพราะว่าเราบางทีเราฉีดแค่ตรงหลังหูนี่เองนะ ใครสนใจนะคะ ก็ สามารถที่จะจองได้ ถ้าใครจองน้ำหอมนี้นะคะ ดูดวงฟรีสามคำถาม ตอนนี้เปิดพีนะคะ เดี๋ยวจะมาอีกภายในสามวันนี้นะคะ น้ำหอมตัวใหม่ของบาร์บี้นะคะ ไม่ใช่น้ำมันนะ น้ำหอมตัวนี้เสริมเสน่ห์เสริมออร่า เสริมความปังนะคะ ใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจองก่อนของเข้านะคะ ของจริงเข้า เปิดจองนะคะ ประมาณ สามสิบ ขวดแรก อืม เดี๋ยวจะมาล็อตนี้ ใครจองทัน เดี๋ยวดูดวงฟรี หนึ่งสามคำถามนะคะ น้ำหอมตัวนี้นะ ตัวใหม่เลย ตัวใหม่ล่าสุดเลย ของมันต้องมีนะทุกคนนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย แรนดอมคลิปนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะอืม คือในเซนส์ของอาจารย์นะ มันขึ้นว่า เขาเองก็เจ็บปวดและเสียใจไม่น้อยไปกว่าคุณ เป็นแมสเสจจากคนคนหนึ่งที่เขาส่งมาหาคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ The Empress เพราะความไม่มั่นใจของเขา เพราะความด้อยค่าของเขา เพราะความรู้สึกว่าเขาดีไม่พอสำหรับคุณ มันทำให้คนคนนี้ตัดสินใจที่เดินออกจากความสัมพันธ์ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่รักคุณนะ เขาไม่ได้ไม่รักคุณ เขาเองก็รักคุณเหมือนกัน แต่เขารู้สึกว่าเขาจน เขามีไม่เท่าคุณ เขายังไม่ได้พร้อมในการที่จะดูแลใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ชายนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของ masculine พลังงานของคนที่จำเป็นที่จะต้องดูแล เขาเลยมีความรู้สึกว่าเขา เขายังดีไม่พอ เขาอยากให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่านี้ เขาเลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะเดินห่างจากคุณมา พูดเหมือนแบบพระเอกซีรีส์เกาหลีเลยเนาะ เขาเลยตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์ออกมานะคะ ถามว่าเขาอยากเป็นคู่กับคุณไหม มี่บอกเลยว่าจริงๆลึกๆเขารู้ด้วยซ้ำว่าคุณคือคู่ของเขา เขารู้ด้วยซ้ำว่าคุณคือคู่ของเขา แต่เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งความรักมันไม่ได้พออะ คือรักอย่างเดียวมันไม่ได้ มันจะต้องมีหลายๆอย่างมาประกอบมาเกี่ยวข้อง เช่นในเรื่องของการเงิน ใช่ปะ การเงิน การงาน อะไรหลายๆอย่าง คำว่ารักมัน มันกินไม่ได้อ่ะ อืม รักอย่างเดียวมัน มันไม่ได้ มันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วย อืม ไพ่เวรกรรมขึ้นมา บี้ว่าเขาเหมือนกำลังชดใช้กรรม เขาไม่ได้มีความสุขเลยอะ กับการที่เขาตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมา เขากำลังชดใช้กรรมครั้งนี้อยู่ ซึ่งแบบเหมือนในข้อความแรกที่บี้บอกไปว่า เขาอยากบอกให้คุณรู้นะว่าเขาเองก็เจ็บแล้วเสียใจไม่น้อยไปกว่าคุณน่ะ อืม เฮ้ย ใครที่อยากดูพลังงานคลิปแบบนี้นะคะ ก็มาดูกันได้นะ อืม มาดูต่อนะ Hangman Strength The Lover เขาอยากจะบอกว่าขอบคุณนะที่อดทนเพื่อเขา เขาเห็นความพยายามในตัวคุณนะ คุณคือคนที่อดทนเพื่อเขาจริงๆอ่ะ แบบสุดๆอ่ะ อืม The Devil The Devil มันเป็นพลังงานของ The Devil เขาก็ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาก็รักคุณไม่ต่าง ไม่น้อยไปกว่าที่คุณรู้สึกเลยอะ เอาจริงๆป่ะ เขา crazy คุณหรือว่ารักคุณมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำ คือแบบ คุณอาจจะคิดว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้รักคุณหรอก เขาเดินออกมา เขาใจร้าย เขา คือแบบ เอาจริงๆ บี้พูดตรงๆเลยนะ ทุกวันเนี้ย บี้แทบจะไม่เชื่อในการกระทำของมนุษย์ทุกอย่าง จิตใจของคนยากที่จะหยั่งถึง อันนี้คือสิ่งที่บี้จะบอกทุกคนไว้นะคะ ทุกเชื่อไหมทุกคนว่าบี้อะเชื่อไพ่มากกว่าคำพูดของคนอีกนะทุกวันเนี้ย คือคำพูดของคนเขาสามารถที่จะเฟกได้ เขาสามารถที่จะดัดแปลง หรือเขาสามารถที่จะแบบ อะไรแบบ mix ออกมาได้อะ แต่ในเรื่องของไพ่อะ ไพ่ไม่โกหก คือคนโกหกได้ ไพ่ไม่โกหกนะคะ ดังนั้นต่อให้การกระทำของเขา เขาอาจจะแสดงออกกับคุณแบบ เขาไม่ได้สนใจในตัวคุณ เขาไม่ได้แคร์ หรือเขาดูเป็นคนที่แบบ เออ ไม่มีหัวใจอะไรก็ตามแต่นะคะ ในสิ่งที่เขาทำ แต่สิ่งที่บาร์บี้อยากจะบอกนะคะ ก็คือ เขาอะรักคุณไม่ต่างเลย และเขาก็หลงในตัวของคุณมาก แต่เพียงแต่เขาอาจจะไม่อยากให้คุณรู้ <chuckles> นะคะ ทั้งรักทั้งหลง แล้วก็เห็นในความพยายามของคุณ คุณน้อยใจเขานะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรักเธอ ฉันพยายามเพื่อเธอ แต่แบบ ทำไมเธอถึงไม่เห็นความพยายามของฉันเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คือเขากลัวนะคะ เขา บี้ว่าเขาเหมือนปอดแหกเกินไปในการที่จะมีคุณ เชื่อไหม มันมีคนแบบนี้จริงๆนะ บี้อะเคยมีคนคนหนึ่งในชีวิตที่บี้ชอบเขามากๆเลย แต่บี้ไม่กล้าที่จะเป็นอะไรกับเขา เพราะด้วยความที่บี้ไม่อยากเสียเขาไป บี้อยากจะมองเขาอยู่ในมุมห่างๆ ประมาณเนี้ย แบบ ไม่รู้สิ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะที่ไม่กล้าเริ่ม เพราะไม่อยากที่จะเสียเขาไปอะไรประมาณเนี้ย มันมีจริงๆนะ เขาเองก็คิดไม่ต่างเนาะ อืม Queen of Queen เหรียญ คุณรู้ไหม เขาคิดถึงคุณ เขาเฝ้ามองการเติบโตของคุณตลอดนะ เขาอิจฉาในตัวคุณมาก คุณดูเป็นคนที่มีอิสระในตัวเอง คุณดูเป็นคนที่แบบ ดูไม่แคร์ใครดีอ่ะ เขาชอบนะ อืม คุณรู้ไหมว่า ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงคุณ เขาเฝ้ามองคุณตลอด แล้วเขาก็ก้มหน้าก้มตา แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองเพื่อคุณนะ คือการที่เขาได้มาเจอคุณน่ะ เขาก็พัฒนาตัวเขาเองเพื่อคุณนะ อืม The Fool คือ The Fool คือ เขา เขาดีใจที่ วันนี้คือพี่ไม่ได้มองหน้าตัวเองนะ แต่ว่าพี่อ่านไพ่แล้วแบบ เขาดีใจที่ได้เห็นคุณน่ะเติบโตแล้วก็แบบเป็นอิสระแบบอยากจะทำอะไรก็ทำอะ เขาอิจฉาในตัวคุณมาก คุณดูเป็นคนที่มีอิสระในเรื่องของการเงินการงาน เวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันซึ่งต่างจากเขามากอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริงอะ เขารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เขาและอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับคุณหรือไม่ได้ตอบโจทย์ในตัวคุณน่ะเนาะอืม เขายังอิจฉาความเป็นคุณอยู่เลย เขาบอกว่า ถ้าถ้าคนคนนี้เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะ เขาบอกว่าเขาเสียใจจังเลยที่เขาเจอคุณช้าไป หรือถ้าคุณ ตัดสินใจวันใดวันหนึ่งคุณตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวอะไรออกไปอะ เขาบอกว่า เขาคงเสียใจมากๆอะอืมที่แบบ ที่คุณไม่ได้อยู่รอเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาได้แต่ ก้มหน้าก้มตาแบบ โทษตัวเองไปวันๆน่ะมี่ว่านะ ก็เสียใจอะเขาก็เจ็บแล้วเขาก็เสียใจอะ ที่เขาแบบทำอะไรไม่ได้อะอืม ได้แต่มองคุณไปมีคนอื่น ด้วยความปอดแหกของเขาอะ ด้วยความที่เขาไม่กล้าที่จะรับความรักจากคุณ หรือถ้าเขาตัดสินใจที่เขามีแฟนอยู่แล้วอะเนาะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจที่เขา ไม่ได้เลือกคุณ และเขาก็ต้องเลือกความถูกต้อง ใช่ คือถ้าเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง เขาก็ต้องเลือกความถูกต้องตรงนั้นน่ะ อืม เสียดายที่แบบคุณกับเขาเจอกันช้าไปอะ เชื่อไหมเขาอยากโสดนะ อยากเคลียร์เอกสาร อยากแบบ อยากเป็นอิสระแบบคุณบ้างอะ อยากมีชีวิตที่เป็นอิสระแบบคุณบ้าง คุณดูเป็นคนที่แบบดูมีอิสระจังเลย แต่แต่เขาชีวิตของเขาไม่ได้มีทางเลือกเท่าคุณน่ะ ชีวิตคุณดูมีทางเลือก กว่าเยอะมากเลยอะ คุณดูมีความสุขจังเลย The Devil คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นแฟนเก่าคนโปรดของเขา คุณคือคนที่เขาแบบ นึกถึงแล้วเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา แล้วเวรกรรมทุกอย่าง มันก็กำลัง กำลังทำงานกับเขานะ เวรกรรมกำลังทำงาน มาดูซิว่าเวรกรรมอะไรที่ทำงานใส่เขาตอนนี้ ขึ้นไพ่เวรกรรมเห็นไหม ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่มาเรียนกับอาจารย์ได้นะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบบี้อ่านไพ่หรือว่าอะไรวะ อ่านไพ่นะ <laughs> แต่มันเป็นสไตล์ของบี้เนาะ เวรกรรมหมอ เวรกรรมที่เขาโดนคือ เขารู้สึกว่าเขาติดบ่วงอะ ติดบ่วงหมายถึงอะไร เขาทำอะไรเขาเหมือนแบบ เหมือนคนที่ไม่ได้มีอิสระอะ ติดบ่วงกรรมติดแบบ ติดอยู่ในตรงเนี้ย อยู่ในภาวะที่ไม่มีความสุขภาวะเบื่อหน่ายอะค่ะ แล้วมันออกไปมา มาไม่ได้อะ กรรมที่เขาไปก่อไว้อะ บี้ว่าเขาทำผู้หญิงท้องแน่เลย หรือไม่ก็ คนที่เป็นแม่ของลูกของเขาน่ะ อืม เหมือนเขาไปเลือกคนอื่น ไม่ได้เลือกคุณน่ะ แล้วเขาออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขอะ เหมือนอยู่ในคุกอะ อืม แต่เขาก็รู้นะว่าโอเคมันก็คงเป็นกรรมแหละ ถ้าเขาเลือกคุณมันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณเป็นโสดเหรอตอนเนี้ย คุณไม่มีใครเหรอ คุณกำลังโสดอยู่เหรอคะ ไม่รู้สิ เขารู้สึกว่าคุณมีอิสระในชีวิตมากเลยอะ คุณดูเป็นคนที่น่าอิจฉาจังเลย The Lover คุณยังเป็นคนที่เขารักอยู่เสมอนะ เรื่องแต่งงานขึ้นมาหลายรอบ คุณผิดหวังความ ความรักจากเขาใช่ไหม คุณเลยไม่มีคนใหม่ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะถาม ที่คุณไม่ยอมแต่งงานในทุกวันนี้ ที่คุณไม่ยอมมีใคร เพราะคุณผิดหวังความรักจากเขาใช่ไหม เขาอยากรู้นะ ว่าเขาได้สร้างบาดแผลให้คุณมากๆหรือเปล่า มันทำไมเขาถึงรู้สึกว่า เขาถึงรู้สึกว่าคุณไม่ยอมมีความรักหรือคุณอาจจะเข็ดกับความรักเพราะเขาอะ และอีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่พี่สัมผัสได้คือเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ดูรักตัวเองมากขึ้นนะ จากเมื่อก่อนที่แบบ คุณเคยทุ่มเทเพื่อเขาหรือคุณเคยแบบ ทุ่มเทอะไรให้กับความรักโดยที่คุณไม่ได้แบบ สนใจตัวเองอะไรขนาดนั้น แต่ณวันนี้คือคุณดูดูมีความสุขเนาะ ที่ไม่มีเขาอะแล้วก็คุณดูอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณดูแบบ happy เนาะอืม ประมาณเนี้ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ มาดู Romantic Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรเดี๋ยววันนี้บาร์บี้ดิ่ง Pendulum ให้ด้วยนะคะ เป็น Pendulum Special นะคะ ใครอยากสั่งรีบสั่งเลยนะ เพราะตอนนี้มีของอยู่ประมาณไม่ถึงสิบชิ้น นะคะ เป็นเพน pendulum เจ็ดจักระที่ ที่มันช่วยเรื่องของความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพ ปกติแล้วอ่ะบาร์บี้จะเอา pendulum ที่เป็นสี่แยกใช่ไหม อันเนี้ยเป็นน้อง pendulum ที่ เจ็ดจักระ เป็น pendulum ที่แบบว่า ครบองค์ประกอบเลยนะคะ อืม Religion Factor Financial and Career Let your friend help โอ้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากปล่อยสถานการณ์ให้มันมันเป็นไปตาม ในแบบที่มันควรจะเป็นน่ะนะคะ หรืออาจจะเพื่อนช่วยได้นิดหน่อยก็คือในการที่แบบเออรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยชีวิตเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพื่อนช่วยได้บ้าง แต่ว่า มันทำอะไรมากพอกว่านี้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ financial ก็ช่วยนะคะ ในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้อยู่นะคะ พร้อมตั้งคำถามหรือยังคำถาม ใช่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเอาไว้ดูดวงได้นะคะอาจารย์ปลุกเสกเรียบร้อยนะคะสำหรับที่นี่คือ ดูดวงแม่นแน่นอนนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง แรนดอมคลิปนี้ธนู สิงห์มีนนะคะ มังกรกรกฎ เดี๋ยวเราเหวี่ยงเพนดูลัมก่อนแล้วค่อยมาดูข้อความกัน ตั้งคำถามยัง นี่นะคะ วิธีใช้ก็คือ ถือแบบนี้นะ แล้วก็ตั้งคำถามในใจได้เลยคำตอบใช่ไม่ใช่ นะคะ อ่าลองตั้งดูนะคะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ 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 โอเค คำตอบคือไม่ใช่นะคะ อ่ะ อีกคำถามหนึ่ง ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เฮ้ย วันนี้เพนดูลัมหน้าหลังตลอดเลยว่ะ โอเค หยุดค่ะ มาดูข้อความกันที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ ฉันไม่เคยลืมวันนั้น ฉันทำอะไรผิดฉันขอโทษ จะให้ฉันทำยังไง ฉันสับสนเหลือเกิน ความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโต รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน อันสุดท้ายนะคะ ที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉัน โอเคนะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน อย่าลืมโปร กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักก่อนวาเลนไทน์นะคะ ดูดวงความรักลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยลดที่ไหนเลยบอกเลย อยู่มาหลายปี กี่ปีแล้วอะ หกปีแล้วไม่เคยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะคะ ดังนั้นใครอยากซื้อตุนซื้อตุนเลย ซื้อเก็บซื้อเก็บเลยนะคะ ก่อนที่ราคาจะขึ้นลดก่อนราคาจะขึ้นนะคะ สำหรับวาเลนไทน์นี้คนที่อยากอัปเดตดวงความรักนะคะ กับคนที่เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความรักนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ